โอเคสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมอ่า อยู่ใน construction นะครับผมเสียงรถเสียงลามันวิ่งกันวุ่นวันวุ่นวันอันนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผมเนี่ย <laughs> เย็นๆแล้วนะครับผมเย็นจัดครับผมนะ อ่าเดี๋ยววิดีโอนี้จะลองเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนรถอ่าส่งปูนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวดู ดูจะเบื่อกันนะครับผมดูบ่อยเกินจะเบื่อกันนะครับดูแต่คันเดิมไม่ไหวนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้สักหน่อยนึงนะครับผม ตอนนี้เรามีเงินอยู่สิบเจ็ดล้านนะครับแม่งรวยยิบหายแล้วเดี๋ยวซื้อก่อนอ่าเขาลดให้นะครับผมอ่า ซื้อมาแล้วก็จะเป็นอ่าโอ้หัวลากคันนี้มันน่าสนใจเนาะ รถปูนนะครับผมเดี๋ยวซื้อรถปูนสักหน่อย อ่าคันนี้ก่อนน่าน่าสนใจนะ ซื้ออย่างเดียวครับผมไม่เช่าแล้วนะครับผม ผมจะซื้ออย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นะผมจะไม่เช่าแล้วนะครับผม คันไหนเป็นรถเช่านี่ถือว่าผิดกฎมหาศาลนะครับผมไป ปึ๊บอ้าวเราต้องไปทางไหนวะไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่หรอมึงให้กูเลี้ยวไปทำไมเนี่ยเฮ้ย มันมึนอะไรของมันเนี่ยลูกพี่เอ้ย พี่จะให้ผมเลี้ยวไปทำไมมันก็ตรงไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่หรอ เออเออเออเหมือนเราแบบ วิ่งแบบมันยังไงไม่รู้อะแม่งข้างหน้าเป็นถนนแล้วมันดูต่ำๆยังไงไม่รู้อะ เนาะ อ่ะมันก็ไปทางนี้ได้จะให้ผมไปทางไหนเนี่ย จี พี เอส แม่งมั่วชิบหายเลย รถก็ติดดูเดะโอ้โห โอ้ยโอ้โทษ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 พอไงโทษ โทษละลาเอ้ยโทษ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 หลายๆเด้อ ขอโทษลากัน อือฮึ โทษทีละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ไปกันเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี้นะครับผม ปึ๊บเว้ย นาฬิกาล้มลุกนี่ตุ๊กตาล้มลุกดิ โอเค ข้างหน้านั้นเป็น นู่นครับหน้างานเราเย้ยเอาอีกแล้วเหรออุ้ยขึ้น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  ทำไมมันคว่ำง่ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ผมจะไปทางนู้น โอ้โหมึงมึนอะไรของมันเนี่ยผมจะไปทางนู้นเนี่ย อ่าไหนๆก็มาแล้ว เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน อุ้ย เอา เอาแล้วไม่ไม่ได้มาหน้างานเหรอมึงไปบ้านเลยเหรอ โอ้ยอะมึนชิบหายเลย ผมว่าไปหน้างานนะตอนแรกอะ เสียเท่าไหร่สี่ร้อยอ่ะสี่เสียสี่ร้อยฟรีๆเลย โอเคครับผมเราก็ต้อง เอ่อโอ้โห โทษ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 พี่แคทโทษ อ่าเดี๋ยวเรา เราเทฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่า มันจะต้องเทสองฝั่งนะครับผม เทช่องเทช่องฝั่ง เทช่องฝั่งนะครับผม เราต้องใช้ช่องฝั่งนะช่องฝั่งเลยนะ <laughs> ปึ๊บอ่ะขึ้นมา มีสปอตไลท์ป่ะตรงเนี้ยถ้ามีสปอตไลท์จะทำกลางคืน ไม่ต้องล็อกกลางคืนอะเอากลางวันแหละ แต่มันมีสปอตไลท์นะเนี่ย โอ้โหสปอตไลท์ไม่ได้เรื่องเลยมืดชิบหาย ปึ๊บเอาละโอเค อ่ะแล้วเราถอดออกนะ เดี๋ยวเราไปเอารถอ่ารถปูนมา รถปูนสวยนะ รถปูนสวยอันนี้ลายสวยจังวะท่านผู้ชม เนี่ย ลายสวยจังเลย เราเราเดินทางไปตั้งงานนะครับผม อ่าที่นั่งข้าง อุ้ยสวัสดีครับลูกพี่ลูกพี่สวัสดีลูกพี่ เฮ้ยอย่าชนกันดิ ไปครับผมตอนนี้กำลังทำงานท่าเรืออยู่นะครับทุกคนเขาน่าจะทำเป็นท่าเรือแหละ อ่ะทำไมรถมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย มันดูอืดๆทื่อๆอะไรอย่างนี้วะเนี่ยซอยนี้รถติดเยอะมากนะครับผม รถแบบติดจัดเลยอะซอยเนี่ย ซอยที่ผ่านมาเมื่อกี้ ไปครับไปครับ เล่นกันชิวๆนะท่านผู้ชมเล่นเย้ยโอ้ยเอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มันโค้งบ้าอะไรวะเนี่ย ไปทางนู้นดิ โอ้ยหนอ มานี่เอ้า เออมานี่ โอ้โหอะไรวะ แม่ง มึนชิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไปครับผมไปครับ เอาเฮ้ยเฮ้ย ปูนตรงไหนเอาปูนอ่ะนี่อ่ะ อืดอ่า เต็มถังครับลูกพี่ เต็มถังไปเลยโอ้ยมีไฟเหลืองๆโคตรสวยเลยเนาะ โอเคเต็มเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอ่อเดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ รถส่งปูนนะครับทีนี้อ่า เป็นงานเทปูนปะนะครับผม เฮ้ยเหมือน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 ความเร็วมันสุดได้แค่นี้อ่ะมันอืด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 อะไรของมันเนี่ย อืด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 เออ เหมือนความเร็วมันสุดสุดแล้วอ่ะ อ่าโอเค โอเคครับผมถอยถอย เทเลยโอเค กลางวันอย่างรวดเร็ว ชึบนี่ กลางวันอย่างรวดเร็วและว่องไวนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเทกันนะครับ เทปูนกันเลยครับ โอ้โหดูรถส่งปูนนี่สิโอ้โห แหมเทพเจ้าชัดๆท่านผู้ชมส่งปูนใต้สะพานลอยนะครับผมมาดูว่าเราจะเล็งถูกหรือเปล่านะ เออโอเคครับได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะมีตรงมีตัดนิดหน่อยนะท่านผู้ชม อ่า โอเคเอาให้เต็มครับเอาให้เต็ม เอาให้เต็มครับเอาให้เต็ม เราใส่ให้เต็มมาเลยนะครับผมเราอย่าไปซีเรียสนะครับผม อย่าไปสนอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะครับผม <laughs> อ่ะว่าไปครับผม อ่า นี่ครับก็เป็นรถส่งปูนนะครับอ่าพี่น้อง สนใจครับเข้าดูได้ที่ YouTube ช่องชัดเจริญเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้มันมีดินเต็มเลยอ่ะลุงแม่ เอ้ยมันปูนหมดเร็วจังวะ แม่งปูนหมดโคตรเร็วเลยอะ ปูนหมดอย่างเร็วเลยอะเอ้าเฮ้ยมึงเสร็จเร็วจังวะ โอ้เร็วเกินลูกพี่ อ่าแล้วเราก็จะเอาขับรถคันนี้เนาะวิ่งมา ปึ๊บเทฝั่งนี้อีกนะครับทุกคน ฝั่งนี้นี่คือต้องน่าจะต้องย้ายสองครั้งอ่ะคิดว่านะ คิดว่าน่าจะต้องย้ายสองครั้ง เอางี้เราเอาชุดหนึ่งวางไว้ฝั่งนี้ชุดหนึ่งวางไว้อีกฝั่งหนึ่งไหม ผมว่า work นะแบบนั้นนะ นี่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะ แต่เดาว่าไม่ถึงครับ จากประสบการณ์นะครับผมเดาว่าไม่ถึงนะ มาว่าไปครับผม อุ้ยโอ้โหอันนี้ใกล้เกินนะครับ ใกล้เกินก็ไม่ได้นะครับผม แหม ใกล้เกินมันก็เทไม่ได้นะมันมึนบ้าชิบหายเลย ใกล้เกินไปครับอันนี้ใกล้ใกล้ใกล้นี่ก็เทไม่ได้ครับผม เทได้แต่ไกลๆ เขามีระยะเทของเขานะทุกคนสำหรับ รถส่งปูนเนาะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย ทีนี้เขาเทเขามันเป็นคืออะไรวะกำแพงเหรอ เทกำแพงเสร็จก็จะเทเป็น เอ่อ โอ้โห เทกำแพงเสร็จก็จะวางพื้นเนาะอ้าวส่วนในส่วนของวางพื้นนี่ผมจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าแม่งเยอะชิบหายเลย เอาเฮ้ยมันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้ อยู่เฉยๆดิ อืดอ่ะเทไป ป๊าบเอาลงมาลงมาลงมา ถึงไหม ไม่กับแย่มากไม่ถึงกับแย่มากนะ อ่ะ ปึ๊บยืดออกยืดออก อ๋อเต็มแล้วโอเค ไปเลยหมุนไปเลย อือ โอ้หมุนหมุนหมุนยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย ยกยกแน่พญายกแน่โอ้ยไหลเบิดแล้วเด้อไหลเฮียเบิดแล้วเด้อ อ่า เฮียไปว่าหกนะครับ หมุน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  อ่า เทไหมฮึบ ว่าไปครับผม <laughs> มันเพลินหรือมันน่าเบื่อเลยโอ้ โอเคตัดนะตัดอ่ะผมมองว่าตรงนี้มันมันไม่น่าจะ เออไม่ไม่น่าจะเทได้นะครับทุกคนถ้าจะเทเราต้องขยับรถอ่ะ เห็นไหมมันมันมันเกินไปแล้ว นะครับผมนี่มันนี่มันก็หักไปแล้วเห็นไหมมันเกินไปแล้วโอเคเพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับในการเทตรงนี้นะมันมันมัน เอ่ออันนี้นะครับผมอ่าโอเคเขาบอกให้เราเอารถออก ปั๊บโอเค วางแผ่นปูนนะวางเสร็จก็น่าจะเทพื้นอีกนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดนะโอเคครับผมตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็น่าจะเทปูนอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าเหมือนเดิมนะครับทุกคนเหมือนเดิมโอโจด้วยนะครับ โอโจด้วย โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยครับผม มีแต่เทปูนล้วนๆเลยครับ วิดีโอนี้นะ อ่าแล้วก็เทไปโรยไปโรยไป โรยไปว่ากันไปครับผมอ่ะว่ากันไป ว่ากันไปนะอ่ะเทไปเนี่ย เทไปเลยเนี่ยอย่าไปอย่าไปสนอย่าไปเครียดครับผมอ่ะเทไป นะเทไปครับผม นี่ครับอ่าอ่าหมดอ่ะหมดเราก็เติมครับผมจะไปยากอะไร หมดเราก็เติมนะครับผมโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะสวัสดีนะสวัสดีครับผมโอ้โหยาวจัดเลย